ตำหนิจะอยู่กับเราไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปอีหยังวะ
บ่ทันเด้เมื่อกี้
สวัสดีค่ะวันนี้พาพบกับบริษัทบริษัทสายสเปกฉันเคยจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันรถซิ่งแล้วจ้า
เออสิพามาเบิ่งตำหนิรถคันนี้นะจังหน่อยหนึ่งพี่น้องตำหนิมองใดพะนะนี่มองฝากระโปรงนะคะ มีร่องรอยการแกะมาเพราะคันนี้เราเก็บรายละเอียดให้แล้วนั่นไง
ใช่แล้วนะคะ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ร่องแก้มเดิมๆนะ อันเนี้ยตำหนิที่เดียวเลย
ที่สำคัญนะคะคันนี้มีโปรช่วยผ่อนส่วนลดให้จุกๆถึง
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ผ่อนตลอดสัญญาที่
สี่พันหกร้อย บาทนะคะ
รถอีหยังผ่อนมาถึงหาพันเนาะรถยังนี่
เออ หาประตูได้นี่เป็นมิราจนะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สิบหก นะ เลขไมล์ เก้าหมื่น มีหน้าจอเชื่อมบลูทูธได้ ระบบแอร์ manual เกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัย multifunction กระจกเป็นไฟฟ้าหมดเลย
เออสิเอาอีหยังอีกดักเดิมถ่ายเดิมบ่มีติดกอกติดแก๊สผู้ใดสนใจอยากได้นะคะเดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อนะจ้า
เอา งาม นี่ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้อยู่ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยฝากติ๊กดำ
ติ๊กดำ ฝากติ๊กดำ
ช่องทางสีดำนะคะ เอ ซี ซี Motor เอส เค เอ ซี ซี Motor สองเบอร์โทรอยู่ด้านล่างโทรได้แอดไลน์ได้จ้า
ต่างจังหวัดบ่ต้องมา
บริการทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งเลยฟรีหอหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน
แก้ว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 
จวด